ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เดี๋ยวพลจะมาสรุปสิ่งที่พลได้ เช่นข้อคิดแล้วก็เนื้อหาต่างๆ จากหนังสือ David and Goliath สวัสดีครับ ผม Pol Satjayakorn แล้วนี่คือรายการโม้กับพล เมื่ออาทิตย์ก่อนพลก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมโครงการ Networking ของทาง บี เอ็น ไอ ก็ได้ไปเจอกับรุ่นพี่ที่อังกฤษคนหนึ่ง ชื่อพี่หยก พี่หยกเขาก็แนะนำหนังสือเล่มหนึ่งให้พลมา เป็นหนังสือที่ Malcolm Gladwell เขาเขียน คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าปกติพลเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Malcolm เลย แต่พอได้ยินชื่อหนังสือเล่มเนี้ยพลก็แบบเฮ้ยทำไมมันไม่คุ้นเลย หนังสือเล่มนั้นก็คือ David and Goliath ชื่อเรื่องของหนังสือ David and Goliath มันมีที่มาที่ไปแบบนี้ มันเป็นเรื่องราวที่มาจากหนังสือ Bible ก็คือสมัยก่อนอะตอนนั้นมันก็จะมีชนเผ่าที่ชื่อ Israelites กับ Philistines Philistines กับ Israelites อะเขาก็จะสู้รบกันเป็นประจำอยู่แล้ว แล้ว Philistines เขาก็จะจัดอีเวนท์ที่เอาแชมเปี้ยนของแต่ละชนเผ่ามา battle เป็น วัน วี วัน แล้วตอนนั้นแชมเปี้ยนของ Philistines มีชื่อว่า Goliath ไอ้ Goliath เนี่ยมันเป็นนักสู้ที่มีความแข็งแกร่งความทนทาน แล้วก็ความอึด อาวุธหลักๆที่กอไลอัธใช้ก็จะเป็นดาบยาว เพราะฉะนั้นเขาจะสู้ในระยะประชิด แล้วตอนนั้นกอไลอัธเขาก็ dominant มาก คือเขาสามารถที่จะชนะแชมเปี้ยนจากหลายๆชนเผ่าได้ จนมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันที่แชมเปี้ยนของ Israelites ต้องไป battle กับ Philistine ก็คือต้องหาแชมเปี้ยนมาสู้กับกอไลอัธแล้วตอนนั้นก็เลยมีคนชื่อเดวิดอาสาสมัครไปเป็นตัวแทนสู้กับกอไลอัธเดวิดเขาก็เป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งไม่ได้มีประสบการณ์การต่อสู้ เขาก็เป็นแค่ shepherd boy แล้วตอนนั้นเขาก็เลยมานั่งคิดกลยุทธ์ว่าเขาจะทำยังไงได้บ้าง เพื่อที่จะชนะกอไลอัธเขาก็ลองคิดอยู่หลาย option มากๆ option ที่หนึ่งก็คือการเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็แบบ battle ตัวต่อตัวใช้แบบ size ความแข็งแรงสู้กัน แต่ทีเนี้ยเขาก็ลองนึกดูอีกทีว่าไอ้ option เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับเขา เพราะว่า Goliath อะมันมีจุดแข็งตรงที่มันแบบแข็งแรงแล้วมันมี armor เต็มตัวอีกอะ so การที่เขาจะชนะอย่างนั้นมันมีโอกาสน้อย เขาก็เลยดัดแปลงกลยุทธ์ของเขาด้วยการใช้ sling ก็คือใช้ลวด sling แล้วก็ใช้ก้อนหิน พอถึงวันที่มา battle กันนะครับ ไอ้กอไลอัธแต่มันยืนอยู่รออยู่ตรงกลางสนาม เพราะมันคิดว่าเดวิดอ่ะจะเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ใช้ดาบสู้กับดาบ แต่ที่จริงแล้วกลยุทธ์ของเดวิดอ่ะคือเขาใช้ long range weapon เขาใช้ slingshot แล้วก็ใช้ก้อนหินเป็นกระสุน เดวิดเขาก็เล็งมาแต่ไกลเลยครับ เล็งไปที่บริเวณหน้าผากแล้วก็บริเวณหัวของกอไลอัธ so โดนไป สี่ห้า ทีเขาก็เริ่มหมดแรง แล้วสุดท้ายไอ้กอไลอัธก็แพ้ไป เรื่องราวของเดวิด and Goliath มันมีอยู่ว่า disadvantages can actually be hidden in advantages อะไรที่เราคิดว่าเป็นจุดด้อย ที่จริงแล้วมันอาจจะแอบแฝงความที่เป็นจุดเด่นแล้วก็จุดแข็งของเรา มันก็เลยขึ้นอยู่กับการ reframe perspectives ของเรา What seems like a disadvantage, for example, learning disabilities or early stage struggles, can actually be hidden strengths ถ้าเราเจออะไรที่แย่ๆ หรือว่าเป็นจุดด้อยของเราอะมันก็อาจจะทำให้เราเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมองของเรา อาจจะทำให้เราเป็นคนที่มีความพยายามมากขึ้น เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น คิดนอกกรอบ แล้วก็ทำให้เราลองมองโลกจากหลายๆ มุมมอง เพื่อที่จะมา compensate กับจุดด้อยของเรา ตัวอย่างที่ Malcolm ใช้ในหนังสือ David and Goliath ก็คือตัวอย่างของ David Boies David Boies เขาเป็นทนาย แล้วตอนเด็กๆอะ David Boies เขาก็ถูก diagnose ว่าเป็น dyslexic คือเวลาที่คนเป็น dyslexic อะเขาจะอ่านอะไรแล้วก็มีความเข้าใจยากแบบต้องซึมซับยาก ใช้เวลาอ่านนานกว่าเพื่อนคนอื่น แล้วตอนนั้นด้วยความที่เขาอยากที่จะเป็นทนาย คือทนายก็รู้อยู่แล้วมันต้องอ่านเยอะจำเยอะท่องเยอะ มันก็เลยเป็นอุปสรรคหลักที่ David Boies เขาต้องเผชิญ ตอนนั้นเขาก็คิดว่าเออพอกูเป็น dyslexic ต้องแบบอ่านหนังสือเยอะกว่าเพื่อนคนอื่นเลย นั่นก็เลยเป็นสิ่งที่เขาทำด้วยความที่เขาเป็น dyslexic อ่านหนังสือไม่ค่อยคล่อง เขาก็เลย develop ทักษะการพูดโน้มน้าว negotiation แล้วก็ oral presentation skills เพื่อที่จะมา compensate หรือว่าทดแทนสิ่งที่เขาขาดก็คือการที่เขาอ่านหนังสือแล้วเข้าใจยาก แล้วพอคุณเดวิดบอยส์เขาพัฒนาทักษะอย่างอื่น เช่น ทักษะการพูด การโน้มน้าว เพื่อที่จะมา compensate การที่เขาเป็น dyslexic สุดท้ายแล้วเขาก็เลยประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เป็นทนายจนถึงทุกวันนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ Malcolm Gladwell เขาได้ศึกษาในหนังสือ ก็คือเขาได้ดู background ของคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วเชื่อไหมครับว่าไม่ใช่ entrepreneur ทุกคนอะเติบโตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์ มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ได้ความรักมีเงินทุนให้ แต่หลายๆ คนโตมาด้วยความยากจน โตมาด้วยความลำบาก แล้วก็โตมาในครอบครัวที่อาจจะ abusive อาจจะไม่มีคุณพ่อไม่มีคุณแม่ การที่เขาได้ go through hardships หรือว่า challenges แบบเนี้ยมันทำให้เขา tough ขึ้น แล้วพอ tough ขึ้น เขาก็สามารถที่จะแบบสู้กับอะไรหลาย ๆ อย่างได้มากขึ้น จนสุดท้ายได้มาประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็น entrepreneur เหมือนทุกวันนี้ ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งที่พลได้จากหนังสือ David and Goliath ก็คือ the inverted U curve แกน Y จะเป็น utility หรือว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการ consume อะไรบางอย่าง ส่วนแกน X ก็จะเป็นปริมาณของสิ่งสิ่งนั้น ข้อคิดของ the inverted U curve มันมีอย่างนี้ พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะ การที่เรา consume อะไรเพิ่มมากขึ้นอ่ะ มันจะกลับให้ผลเสียมากกว่าผลดี ยกตัวอย่างเช่นเงิน ส่วนมากแล้วคนจะคิดว่าการที่เรามีเงินยิ่งเยอะ มันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แต่ที่จริงแล้วอ่ะพอถึงจุดจุดหนึ่งการที่เรามีเงินยิ่งเยอะไปมากกว่านั้นอีก ก็ไม่ได้สามารถที่จะเพิ่มความสุขให้กับเรา เพราะว่ามันถึงจุดอิ่มตัวแล้ว แต่จริงอยู่ว่าการที่เรามีเงินยิ่งเยอะมันทำให้แบบชีวิตสบายขึ้น จนถึงจุดจุดหนึ่งนะถ้าเกิดสมมุติว่า you แบบไม่มีเงินเลย แล้วพอมีเงินมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะ like สองแสน สามแสน หนึ่งล้าน แบบนี้ก็อาจจะทำให้ you ใช้ชีวิตได้สบายมากขึ้น แล้วก็มีความสุข แต่พอถึงจุดๆหนึ่งอะเช่น you มีเป็นแบบหมื่นล้านเป็นแสนล้านแล้ว การที่ you มีเพิ่มอีกร้อยล้าน ก็คงไม่ได้ทำให้ you มีความสุขมากไปกว่าเดิม ในทางกลับกันมันอาจจะทำให้ you แบบเครียดมากขึ้นก็ได้ว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เงินไปฝากอยู่กับพอร์ตหุ้นจีนแล้วตลาดจีนมันกำลังร่วงอยู่ จะทำยังไงดีวะเงินก็ถอนออกกลับมาไม่ได้ด้วย มันก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ the inverted U curve ข้อคิดอย่างสุดท้ายที่ผมได้จากหนังสือ David and Goliath ก็คือ the importance of effort and persistence การที่เราเป็นคนมีพรสวรรค์อย่างเดียวแล้วอะโดยที่ไม่ใส่ความพยายามเข้าไปอะจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่พอในการที่เราประสบความสำเร็จ แต่ you ก็ต้องแบบใส่ความพยายาม แล้วก็ใส่ความ persistence เข้าไปด้วย ลองคิดดูสิครับว่า Novak Djokovic อะเขาแบบเสิร์ฟ double fault ไปกี่รอบแล้วใน career ของเขา มันมากกว่าพวกเราแบบหลายเท่าอีกนะ เพราะพวกเราไม่ได้ตีเทนนิสทุกวัน แต่เขาซ้อมทุกวัน so โอกาสที่เขาแบบตีออก ตีเสีย ตีแป๊กมันก็แบบเยอะกว่า ไม่ว่า you จะมีพรสวรรค์หรือความสามารถขนาดไหน ถ้าเกิดว่าไม่พยายามแล้วก็ไม่ใส่เวลาในการที่จะพัฒนา มันก็อาจจะไม่ทำให้เราไปถึงจุดสำเร็จได้ มันก็เลยเป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งว่ายังไงแล้วชีวิตก็เดินต่อไปก็ต้องแบบพยายามไปเรื่อยๆ ตัวหนังสือ David and Goliath ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนทัศนคติมุมมองของผมในการใช้ชีวิต เลยอยากที่จะแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนที่สนใจทางด้านจิตวิทยา psychology แล้วก็อยากหาอะไรอ่านก่อนนอน เพราะว่าในเนี้ยมันก็แบบมี examples มีตัวอย่างที่คิดว่าเพื่อนๆอาจจะสนใจเต็มไปหมดเลย ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะประมาณเท่านี้แล้วก็ขอบคุณที่มารับชมรายการโม้กับพล อย่าลืมกด like share subscribe แล้วเดี๋ยวเรามานั่งโม้กันใหม่ครับ